はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
มีคน request มาให้ทำสลัดวุ้นเส้นครับ
ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมครับ วุ้นเส้นตามชอบ แครอท แตงกวาญี่ปุ่น สาหร่ายวากาเมะแห้ง หรือจะใช้แบบสดก็ได้ แฮม งาคั่ว น้ำตาล น้ำส้มข้าวญี่ปุ่น 薄口醤油ถ้าไม่มีก็ใช้โชยุธรรมดาได้ แต่สีเข้ม น้ำมันงา น้ำมันพืช พริกไทยครับ วุ้นเส้นแช่น้ำตามเวลาที่เขียนที่ถุง อันนี้แช่สามนาที ลวกอีกสามนาที ลวกได้ที่แล้วสะเด็ดน้ำ แล้วราดน้ำสะอาด กดเบาๆเพื่อรีดน้ำออก ระวังอย่าให้เละ หั่นให้ทำง่ายขึ้น แล้ววางผักในกระชอนเพื่อสะเด็ดน้ำเบาๆ วากาเมะเอาแช่น้ำไว้ แครอทปอกเปลือก หั่นยาวประมาณสี่เซน แล้วหั่นฝอย แตงกวาตัดหัวท้ายออก ผ่าครึ่ง ขูดเอาเม็ดออก เพราะไม่อร่อยและน้ำเยอะ ซับน้ำ แล้วสไลด์บางเฉียง แล้วใส่เกลือประมาณหนึ่งส่วนสามช้อนชา นวดคลุก แล้ววางพักไว้ประมาณห้านาที วากาเมะพอนิ่มแล้วก็สะเด็ดน้ำ ซับน้ำส่วนเกินออก ถ้าแผ่นใหญ่ก็หั่นให้ทานง่าย แฮมหั่นครึ่ง แล้วหั่นเป็นเส้นเล็กๆ ผักครบห้านาทีแล้ว เอาวุ้นเส้นใส่ชาม แล้วบีบน้ำออกจากผักให้ดี ใส่ลงไปในชามวุ้นเส้น ตามด้วยวากาเมะกับแฮม งาคั่ว และเครื่องปรุงทั้งหมด คลุกให้เข้ากัน โรยพริกไทยเล็กน้อย พอผสมเครื่องปรุงแล้ว น้ำจากผักจะออกมาอีก ก็ให้ค่อยคลุกก่อนทาน ไม่งั้นจะจืด จัดจานกันครับ สลัดวุ้นเส้นได้แล้วครับ
ว้าว น่ากิน
はい、どうぞ。
いただきます。สีสันน่ากินมาก
はい。うん。
うん。うん。うん。なんだろう。不思議な味。
そうかい。
うん。まあ、サラダだけど、
うん。
ごま油の風味があって、ちょっといつもの体と違うね。
うん。そうだね。ちょっと中華風ね。
ちょっと、そうそうそう、ちょっと中華っぽい味する。で、それに、きゅうり。
うん。うん。うん。
きゅうりと人参のシャキシャキ感があって美味しい。
うん。
แล้วก็แฮม แฮมมันก็จะมีกลิ่นแบบอูมามิเหรอ
うん。
กลิ่นหอมอ่ะ
うん。
กลิ่นหอมของแฮมอ่ะ คือพอกินเข้าไปแล้วทุกอย่างมันเข้ากันลงตัวมาก แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆมาตัดเลี่ยน มาตัดกับน้ำมันงา ทำให้รสชาติอร่อย อันนี้คือนอกจากเป็นสลัดได้แล้ว คือไงอ่ะ กินเปล่าๆก็ได้ กินเป็นกับข้าวยังได้เลยนะ
うん。サラダだからちょっと薄味にしてるけど、
อืม
もう少し味濃いめにつけたら、あの、おかずでも食べ、美味しく食べれるね。うん。
อืม อืม そうだね。
ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเรา แล้วก็ส่งการบ้านกันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ありがとうございました。
ありがとうございました。バイバーイ。
บ๊ายบาย